ไร่ประณิตาก็ขอสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พามาชม แปลงเพาะ เพกาเตี้ยหรือหมากลิ้นฟ้าเตี้ยนะครับ อันนี้เพาะด้วยเมล็ดนะครับ ประมาณเดือนกว่านะครับ ก็ส่งให้ลูกค้าไปแล้ว100ต้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ทางสวนยินดีส่งให้นะครับ ถ้า100ต้นขึ้นไปก็ส่งในระบบเหมาตู้นะครับโลพาเลตนะครับ ต้นเพาะเมล็ดนี้ครับถ้ารับเยอะก็ต่อรองราคานะครับ ก็100ต้นก็ต้นละ30 บาทนะครับ100ต้นขึ้นไปนะครับ แต่ถ้า ราคาปลีก5ต้นละ10ต้นนะครับ ต้นละ40 บาทนะครับก็จะส่งใส่ตะกร้าให้อย่างดีนะครับ อันนี้ก็ พร้อมปลูกได้เลยนะครับ ต้นสวยงามมากนะครับแข็งแรงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์นะครับก็ มีทั้งเป็นชุดชุดละ20เมล็ดนะครับ เก็บเงินปลายทางชุดละ100 บาทนะครับ ส่วนเมล็ดนั้น ทางสวนก็ถ้าสั่ง500เมล็ดขึ้นไปเมล็ดละ1 บาทนะครับ ถ้าต่ำกว่า500เมล็ดก็เมล็ดละ2 บาทนะครับ ความงอกดีนะครับทางสวนก็ยินดีแนะนำวิธีเพาะนะครับ เป็นเมล็ดครับ ใหม่นะครับ ของปี64นะครับ ทางสวนก็ขอเสนอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ